งานนี้ดูจะไม่มีวันหายแค้นนะคะ อื้อหือ แค้นนี้จะไปชำระที่ไหนได้ แอดก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ขึ้นมาแบบเร้าๆแบบนี้เลย เพราะวันนี้แอดจะเป็นอเมริกาโน่ให้ทุกคนตาตื่นกันไปเลยนะคะสำหรับเช้านี้ค่ะ เพราะว่าก็มีกระแสข่าวนะคะ ถึงแม้อะบอกก่อนว่าปีนี้จะเป็นปีดีๆของน้องลิสเนาะ ปีมังกรอ่ะ เออ แล้วเปิดมาได้ยิ่งใหญ่แบบหงเหนือมังกรของแท้นะ ซึ่งกับสิ่งที่ผ่านมานะคะ บอกได้เลยว่าน้องลิสแทบจะร้องว่าปัญหาทำให้เราเติบโต จนจำว่าฉันเดินไม่ได้ <laughs> จนจำว่าฉันเดินไม่ได้ หรือว่าเวอร์ชั่นเดิมไม่ได้เนี่ย แอดถึงขั้น อื้อหือ หาเนื้อแล้วนะ อ่ะ ช่างมันเถอะค่ะทุกคน ไปต่อกันดีกว่านะคะ คือแม้จะมีกิจกรรมต่างๆนะ ให้ลิลลี่ได้อิ่มเอมใจนะคะ แต่บอกเลยว่ามันก็มีข่าวตีกลับ มันย้อนนึกถึงความหลังขึ้นมาทันทีค่ะ คือก็มีแฟนอินเตอร์บอกว่า หลังจากที่มีการประกาศนะคะ ว่าน้องเนี่ยจะทั้งมีค่ายของตัวเอง แล้วก็ออกมาทำงานเดี่ยวของตัวเองค่ะ ทุกคนก็บอกว่าดูสิ เว็บไซต์ของน้องลิสนะคะ ละลาวเนี่ยก็ได้ออกมาเลยว่าความสำเร็จเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วแค่ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยน้องมีทำงานอะไรบ้าง ก็ใส่ไว้ในเว็บไซต์ของตัวเองเรียบร้อยเลยทีเดียวนะ อ่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เขาต้องการจะบอกว่าอะไร เขาต้องการจะเทียบว่า เฮ้ย มันช่างต่างกันลิบลับกับก่อนที่จะหมดสัญญาค่ะทุกคน แล้วก็มีการพาดพิงไปถึงอดีตค่ายนะคะ ซึ่งอันจริงๆจะเรียกว่าอดีตเต็มตัวก็ไม่ได้ เพราะว่ายังจดกันอยู่ในนาม บี พี หรือว่า Blackpink ด้วยใช่ไหม แต่สัญญาเดี่ยวเนี่ยก็คือหมดกันแล้วนะ เรียกว่าคืนให้เขาไปหมดแล้วแหละ รายดงรายได้ เคลียร์ใจกันไปแล้ว ใครที่บอกว่า โอ้โห น้องลิสเข้าไปเนี่ยก็ได้ตรงนั้นเป็นพื้นที่ แต่บอกเลยนะคะว่าเคลียร์หมดแล้วค่ะ แถมน้องน่าจะให้กลับไปเยอะกว่าที่ต้นสังกัดให้ด้วยซ้ำหรือเปล่านะ กับรายได้ที่ประคองตัวมาในไม่รู้ กี่ กี่ปีหลังมานี่ล่ะ ใช่ไหม อ่ะ ก็ถือว่าเรื่องนั้นจบกันไปนะคะแต่ชาวเน็ตบางส่วนสิคะไม่จบนะคะ แค้นฝังหุ่นค่ะ อันนี้ภาคล่าสุดเลยทีเดียวนะคะ บอกว่าดูซิพอน้องทำงานของตัวเองเนี่ย กลับมีตารางกิจกรรมอันแบบมากมายเยอะแยะจริงๆ คือชื่นชมในตารางงานของน้องที่แบบยุ่งอ่ะ เออ งานเต็มไปหมดเลย แล้วมีงานทุกรูปแบบเลย ย้อนกลับไปค่ะ ตอนอยู่วาย ทำไมไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้เลย แล้วเขาก็เลยบอกว่านี่ไงล่ะ ผลของการถูกปิดกั้นอย่างแท้จริงนะคะ ถ้าปล่อยให้น้องลิซ่าได้ทำงานของตัวเองเนี่ย ก็คงจะประสบความสำเร็จมากมายขนาดนี้นานแล้วนะ ซึ่งมันไม่ใช่แค่มากมายธรรมดานะคุณ มันมากมายในเวลาอันสั้นด้วย ในเวลาแค่เท่าไหร่อ่ะ กี่เดือนเองอะใช่ไหม ก็คือเปิดมาเนี่ยน้องมีงาน Bulgari ใช่ไหมคะ ที่เป็น คอลเลกชันใหม่นาฬิกาที่เป็นแบบ special ไม่กี่เรือนใช่ไหมน้องได้ Spotify Billions Club ด้วยใช่ไหม แล้วก็มีงานกาล่านะ Princess John นะคะ ที่ร่วมกับทางฝรั่งเศสเลย แล้วก็มา The White Lotus อีก โอ้โห เห็นไหม ก็มีบางคนบอกว่าดูสิเธอถูกกักอะไรไว้บ้างนะคะ ความสามารถมากมาย แค่หลุดพ้นจากค่ายไม่นานเท่านั้น เธอก็ได้เดบิวต์เป็นดารานักแสดงในสตรีมมิ่งค่ายยักษ์ใหญ่ที่สุดอีกแห่งในสหรัฐอเมริกานะคะ โอ้โห คือน้องเนี่ย เอาจริงๆมันมีมันเหมือนหนังเรื่อง The Fast ภาคหนึ่งนะ ที่แบบว่ารถซุปเปอร์คาร์เป็นเจ้าขุมพลังที่ถูกจอดอยู่เฉยๆอ่ะ มันคือเต็มเปี่ยมไปด้วยแบบ โอ้โห กำลังวังชาไม่รู้กี่พันกี่หมื่นแรงม้า แต่ว่าก็ไม่มีคนมาสตาร์ท หรือว่าไม่เปิดโอกาสให้สตาร์ทเครื่องใดๆนะ จนตอนนี้นะคะ น้องลิสของเราเป็นคันนั้นจริงๆ แล้วน้องก็พุ่งทะยานแบบอย่างแรงมาก เพราะทุกอย่างมันพร้อมแล้วมันก็อัดอั้นมากๆเนาะ ทั้งความสามารถทั้ง contact แล้วก็อุปนิสัยของน้องลิสก็คือไม่หยุดอยู่กับที่มุ่งมั่น น้องก็จะทะยานไปข้างหน้านะคะ คือต้องบอกเลยว่าอ่ะเดี๋ยวจะเข้าดั่งเฟอร์รารี่ที่ไม่เคยคิดเบรกอีกนะ <laughs> เออ นะ แต่อันนี้คือเรื่องจริง แล้วก็เป็นภาพที่มันเกิดขึ้นจริงแล้วด้วยเวลาอันน้อยนิด แล้วหลายคนก็สาแก่ใจมาก เพราะว่าน้องใช้ Official ของบริษัทของตัวเองเนี่ย เคาะค่ะ confirm ออกมาเลยว่าฉันรับเล่นงานนี้นะ โอ้โห แล้วคิดดูดิ อันนี้เป็นการวางแผนมาแล้วว่านี่จะเป็นการปล่อยข่าวประชาสัมพันธ์ข่าวแรกในเว็บไซต์แล้วก็ในแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆของค่ายของน้องเอง โอ้โห งานเล็กๆไม่มีนะ งานมดแดงมดดำนี่ไม่มีนะ นี่คือแบบต้องเป็นอะไรอะมดเอ็กแล้วทะลุจักรวาล ก็เอาแหละนะคะ เสียงอีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าเอออย่าไปคิดอะไรมากเลย แค่น้องหลุดได้ก็จบแล้วนะคะ แค่น้องเป็นอิสระได้ก็เพียงพอแล้ว ก็ต่อไปนี้ค่ะ จะได้รู้จักนะลิซ่าแบบเต็มๆแล้วว่าเธอคนนี้ทำอะไรได้อีกมากน้อยแค่ไหนนะคะ รอเลยตั้งรับแรงกระแทกให้ไหวเลยนะคะทุกคน อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ คอมเมนต์บางส่วนของลิลลี่อินเตอร์นะคะ ก็เรียกว่าใจหนึ่งก็ดีใจอ่ะ เออ ใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็แค้นแบบนี้เลยว่าแบบ เฮ้ย ทำไมทำกับน้องแบบนี้นะคะ อ่ะ ประมาณนี้ค่ะ cheer up กันต่อไป คนนี้เซอร์ไพรส์เก่งอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวก็มีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราแบบตลอดตลอด วันนี้แอดไปแล้วนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดี เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ อ่ะ อยากรู้เรื่องราวอะไรอีกลองคอมเมนต์มาข้างใต้เนาะ ถ้าเกิดเป็นแบบอะไรที่ไม่เกินความสามารถจะไปหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายนะคะ